เอาโอเค
เบื่อไอ้ลูก
พี่น้องเนาะ
โอเคได้เลยนี่
ลูกไอ้เทิดเป็นแมงวันลูกไอ้เทิดน่ะ
อ่าต่อ บ่เทิดนะอ่า
ยอมเลยกันนะ
โอ้บ่เทิดมุงไว้แท้น่ะได้จักแผ่นแล้วน่ะสามบ่
สี่
สี่ละ
สาม
สาม
โอ้ต่อ
สี่ สาม
สุดยอดต้องยกโป้หมักชิป
เบิ่งลูกเข้าลูกมึงพี่ไว้ทำ
สมัครคลิปเลยบ่
แน่นให้หมักชิปเลยแบบนี้พี่น้องเบาดิจะเฮ็ดหยังเบาดิ
มื้อนี้นะ
เดี๋ยวนี้แล้วนี่
บ่เฮ็ดหน้าโป๊ก
โอ้
โหดนะ
โอ้
อ้าวเว้าหนึ่ง
ย
หน้าปกสบายบ่เถิด
แม่น
ยอมเลยแบบนี้ มาก่อนหมู่วัดสว่างได้อ้ามก่อนหมู่แล้วพัดได้ซะสองร้อยหมู่ได้พันนะ ไป อัพไปละ
สู้ยาไม่ได้เจ็บดังเจ็บดัง
อันเต้นติ๊กๆมันนะ
ก็บอกว่าค่อยเจ็บดังนี่นะ
ก็ผลเอาผลได้หน่อยสามร้อยไปยังอยู่สองร้อยอยู่
เอาเด้ อย่าเว้าหนา
นี่สองร้อยหารเจ้าสามร้อยปาก
อืม ให้ขับคน
โอ้ยพ่อยเลยวะ
เต้นไว้ก่อนมาวัดนะ
เฮ้ย
อ้ายเว่ากันเรื่อง
ไอ้เทิด
อัพคลิปพี่น้องเลย
ไอ้เทิด
มันเต้นซ่าโพดเนาะ
ไอ้เทิด
เจ็ดฮะ
ไอ้
ยังเลย
เขาบอกไม่ไพ่ว่าเจ้าติดหนี้สามสามพันประมาณบ่
เออแล้วจังใช้แล้วจังใช้
เราให้คอยน่ะ
โอเคเอามัน มันยังใกล้แบบง่ายสัญญาณก่อนบ่
แม่นถ้าค่อยขึ้นไปหลังคานะมอเทิร์นแห้งสิไว <laughs> มันสูงกว่าได้สัญญาณ
แม่นบ่
ขึ้นไปหลายคนมันนั่นได้พอแผลได้
เอาค่อยไปนั่งบุญเด้ผมหน้าวิกบุญเด้ไปอัพคลิปเด้
พ่อน้องแผ่นี่โอ้ดีลี
ป้าบอกว่าไวเลยไล่รุ่นขึ้นเนาะ
พอน้องแพทย์พอน้องแพทย์
อย่าเว้าหนาพอรถแคบ
ขึ้นไปนั่งหลังคาหุ่น ขึ้นไว้ขนาดจวดหลังคาผู้
โอ้บอกไพ่อัพฮอดบ่ได้
ขึ้นหลังคาผู้เลยเจ้าน่ะ
หาบอลอัพคลิปก่อนเด้อ
อย่าเว้าอย่าเว้า
พี่บอย
มาจากพังนี่บ่เว้าว่ะ
ไปสิปล่อยคลิปก่อน
อ่าบ่ค่อยบ่เว้ามาจากพัง ไปหาบอลขึ้นไปมุ่งก่อน
บัดนี้ได้ค่ะ
อืมครับสัญญาณ
ขึ้นมาซอยมาเถิดก่อน
บัดนี้สิต่อบ่หันนี่
4G เต็มเลยนี่นะ
บ่บอส
เปิด 4G ไว้จังไว้นะ
สี่จีแหละมันยังไหวนะสามจีก็มันบ่ไหวนะสัญญาณนะ
4G กูอ่านมันมันดรอปลงมา 4G ได้ 5G บ่ขึ้นจะขีดของไผก็ตามอยู่นี่ฮะ
แม่นบ่
สามจีได้สะ
แม่น 3G แม่งบ่ติง
เอาแล้ว
มันปรับอัตโนมัติได้ของมือนี่นะ
พอลูกแพทย์ขึ้นไปยังอันนั้นนะ
บอไหลลุดๆอยู่
เพิ่นว่าจะกลอกหมู่ให้หมู่ขึ้นน้ำกันไปครับแต่ไผสิปากน้ำ
บ่ได้เชื่อน้ำจะพี่บ่นะ
บ่บ่บ่
บ่เชื่อก็บ่
มือ
พอน้องแพทย์
เชื่อแล้ว
ก็ไปหาแง่ขี้อีกแหละ
นี่ อยู่นี่ก็ได้อยู่
บ่ไปได้บ่ไปได้
เอาไม้มาแย่พอน้องแพทย์เลยนะสบาย
สุมาสิเฮ็ดอันนี้มันแล้วกันยังไปเด้อถ้าต้มมีสุมากิน
ก็จะไปหาแง่ขี้
เราสิมาแย่มาแย่
ไอ้เทิดเลยดิ
ไปแง่งัดเนาะ
ไอ้แพทย์ มาแย่พอน้องแพทย์
อยู่วันเวียยังเวียยังไปหาเยตะกี้ให้ปียังจำยานจียานฮ่าฮ่า
ว่าหมดทนแล้วนะ
อ้าวพ่อน้องแพทย์เขาว่าพื้นมา
หมดทนแล้วปล่อยแล้วเดี๋ยวนี้
เขาว่าพื้นมาปะอ้ายเขาว่า
ใช่
ได้สามร้อย
พื้นตะกี้นั่นพ่อพ่อลูกนั้นเป็นทหารแล้วก็พ่อนั่นนะเป็นพลเทิงไปไปเยี่ยมลูก
ฝ่าย
สตาร์ทไว้ก่อนกิน
ลูกพาไปกินเพอพ่อ ถ้าใครไปนะได้จะไปนำเด้อ
เฮ็ดได้ไหนบัดนี้
ได้ได้ลูกได้ได้เลย
เอ้อแม่นบ่
ถ้าลูกลูกเตะสิมังอึพ่อก็เตะนับอ้อยกูเจ็บตีนอ้อยกูเจ็บตีนเลยไปกระปูมันนอนให้นอนสูงๆเลยมานอนมากล้านอนมันมันนอนสูงนะเอาหัวกระโดดลงตุ่ม
มีหมกว่าวอีกสบาย บ่เทิดมุง คักนะพี่น้องเอ้ย
เอาหัวกระโดดลงตุ่มเลย
ขึ้นมาสูงกว่าบ่บอสสัญญาณสิในไสสิอยู่ต่ำมันต้องอยู่สูง
เฮ้
อยู่ในอากาศ
เห็นบ่พอแล้วแค่สลัดอีหลี
ยอมพอแขนเลยทีนี้
ยอมข่อยบ่
อ่า
อ่า
ไอ้เทิด
แข่งกันได้นะ
ฉีแล้วหรือว่าไอ้เทิดจัดเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังนะบ่ทันโอ้ยให้เนี่ยชายานมาเด้ที่เรามาผสมผสมมาเทนั่งชะเมื่อยนี่เนาะ
แม่น
มื้ออื่นยังเฮ็ดมันตัวนี้
แม่น
เที่ยวหิวน้ำอย่างง่ายค่อยสิรับหิวให้
บ่ยากเลย
เด้น้ำในวิทย์นะลายบ่ป่าลายคอยปูเนาะ
แม่น
ผู้ใดสิเอาน้ำในวิทมันก็ลงไปตักเมื่อยแล้วยวกเอาง่ายกว่า
ว่าไปผู้ใดสิไปลงเหยียบป่ามันตักตุ่มเอาตุ่มเอาเนาะ
เอาน้ำหนองชาผู้คอยจะไปหิว คอยจะไปหิวอยู่หนองชา
เก่งอีหลี
อ้าว
เบาลีจิเมื่อแก้วอยู่เพื่อน
คอยสิลงไปอาบน้ำก่อน
เดี๋ยวเผาอาบ
อ้าว
มันฮ้อนบ่
คอยมันเหนียวโตคอยน่ะ
โอ้ยผีแล้วเบาลิแล้วลงมาน้ำหนองชา
อาบน้ำแล้วจะบุนุ่งเสื้อน่ะเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเผาอาบ
นุ่งเสื้อเด้ออาบน้ำเด้อสบายเด้อ
เห็นบ่ลายมันเขาเบื่อคอยทางหลังเห็นปะ
ฮะ
ลายมันเขาเบื่อคอยทางหลังคอยซักตะกี้เห็นปะ
จักแล้ว
พอน้องแพทย์ยืนสั่งเสียให้บ่เทิดแน่
ข่อยอยู่เทิงพี่น่ะยื่นมาข่อยสิฮับ
บ่แล้ว
เดี๋ยวเราแล้วก่อน
ลองไป
เจ้า เจ้าขึ้นซอยบ่เทิดข่อยก็
อ่ะไอ้เอาเอาสิลง
อืมจะป้าเปื่อยได้ลงก็ได้
เว้ยไอ้สิปากเปื่อยนี่แหละไฮโซ
ลองไป
บ่เทิดแล้วเอาถึงอยู่เนาะบัดนี้มาใกล้เลยไม่นี่
เลย
เห็นว่าซื้อ
ง่ายบ่บ่เทิดไม่นี่ ได้เห็นห้านอีกแล้วนี่
บอกบอกกับไพ่ยืนยืนกล้องให้ข่อยนี่ขอบใจเด้อ
บ่แล้วบ่ได้ยืนให้ได้ยันมันหลุดมือบ่ยันไปโทษเจ้า
โอ้น้ำหนักแตงโม เอ้ย
บ่รุดดอก
บ่หลุดบ่
บ่รุด
ถ้ามันตกก็ไปโทษก่อนได้จ้ะ
เลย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 
โอ้ไม่หนักเรา
นี่แหละพี่น้องขึ้นมาเบิ่งตอนอยู่มุมข้างเทิงพี่น้องไง
น้องพอแผดพอแผดนี่เอาขึ้นไปแบบได้หญ้าเผาขดแห้งเนาะ
อ่าต่อ
ขึ้นห้องหลังคาพี่น้องขึ้นผ้าหลังคาพี่น้องเลย
ภายหลังคาเพราะว่าขึ้นมาหาสัญญาณแน่พี่น้องเลย
ถ่ายไปแบบ อ๋อแผนเก่งชุดยอดปั๊บปักชิบเลย
เออบ่เถิดละมงไวขนาดพูพี่น้องเนาะไวอะไรกาว่าแล้วมื้อนี้ก็ยังน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าน้ำมาถ้าฝนแห้งนี่มันก็สิคุ้งหัวเพิ่นอยู่
โอ้ยมีเงินเอาแล้วเจ้า
เนาะพี่น้องเอ้ยพูยังน้อยหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ยถ้าน้ำ
มีแต่ทะเลาะ
ฝนแห้งมันก็สิตกหัวเพิ่น
ผมแห่
มีแต่ว่าบ่แรกก็หา
มาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่มื้อนี้ฮะ
อ่าสังกะสีหรือว่าหาหันหานี่มาโต้งไว้หั้นแหละบ่ให้มัน
มาอยู่ดอก
ตก บ้านเพิ่นดินเพิ่นเนาะ
แรกคือจำรถเธอบุเพียงกันยามันป่ายมันแล้วจังเอามีตันรอบนี้ออกมันสิ
ถ้าเพิ่นบ่มาเลยเหรอตุ มื้ออื่นบ่
เอาเด้อไอ้เด้อ
น้ำฝนสิดงจะเฮือนเพิ่น
หัวห้างเด้อคอยชีอันนั้นเด้อ
ออกเด้อให้เอ้ยใบปัดปัดเทือนน่ะดิ
เด็ก
เออเจ้าจะกลัวเป็นฟ้าเฮือนบัดนี้พี่น้อง
เออเอาขึ้นจำบ่นะบ่เทิด
ปัดเทือนได้บ่ดิ
จำมันบ่เพียงบัดนี้
แล้วจังเอานี่ตัดนี่หมอเนี่ยมันสิดงน้ำฝนใส่เพิ่น
อ่าเอาโอเคใช่เทิดเอาขึ้นจำเลย
มันบ่เพียงแล้วเขาเอาเอาใจนี่ออกเพราะว่า
แม่นอย่ามันถือเอื้อนเพิ่นหลังคาพุ่น
เวลาฝนตกแห้งเนี่ยมันชัดจวดมันเล็งแห้งได้
โอ
แบ้บเดียวดงนี่บ่หรือแบบเดียวยับ
แล้วก็เฮ็ดหางอันนั้นมาพี่เลย
บ่จักเลย
หางหยังเพิ่นเอิ้นน่ะหางลิ้น
ขึ้นชุมขึ้นแม่เลย
เออ
ย่านเด้เนาะ
เพื่อหาสัญญาณในคอยขึ้นมาเพื่อหาสัญญาณ
เอาไป เรียกขึ้นไปถ่ายคลิป
เอาขึ้นไปมุม
ลงมา มันจะจกตกเลย
เพราะว่าอยู่ดุมบัดมุมของเจ้าเด้อยู่เทิงบัดมุมของไผมุมสูงก็ตัวเบาดิด่วนด่วน
ก็ต้องแพทย์ว่าไง
เป็นยังนะรถไฟตามกันบ่
ก็ได้รับโชคก้อนโต
อ่าก็ได้สี่ร้อยเดี๋ยวนี้
ถึงกับอึ้งเลย
คอยจะไปปลูกหน่อไม้เลี้ยงน้องก่อน
เออ
มาว่าได้สี่ร้อยบ่
นุ่งเสื้อจับเตือนนี่กว่าจะเซ็กซี่อะไร
อ่ะ
ว่าได้หกร้อยได้ไหน
ขึ้นเทิงกันนะ
นี่
ใช้จะหน่อไม้เลี้ยงห้องไปปลูกบ่
อ๋อแต่สิได้ขึ้นเนาะบ่ลงแค่นี้
ไปเอาเอานี่
อายุได้บ่
ปลูกเหมือนกัน
ไล่รุดๆขึ้นหาหาร้อยได้
ห้าร้อยแล้วนะผ่อนว่าหกร้อย
เจ็ดร้อยเนาะ
น่าสิได้ก้อยก้อนแล้วนะ
ปลูกก่อนเอ้ย อย่าพาปลูกจำหันไหลมันจะบดเครื่องดินเท่าน่ะบ่ปลูกก่อนให้ทั่วก่อนมัน
แนะนำเราเด้อเบาลีเด้อมาเบิ่งมุมมองทางเทิงบ่าวเทิดพอน้องแฝดขึ้นมาหาบ่วงอัพสัญญาณพี่น้องเลยเพราะว่าสัญญาณบ่ค่อยมีก็เลยขึ้นมาหลังคานำบ่าวเทิดแต่แถวมุมแถวเทิงนี่แหละเนาะโอ้เบาลีครับสบายไปปลูกอ่าหน่อไม้หน่อไม้เลี้ยงน้องเบาลีเพิ่นเอาหน่อไม้เลี้ยงน้องมา
แบบนี้ต้องเอาไม้เนี่ยที่นางใบมาเห็ดเสาอากาศ
อืม เด้ผู้ <laughs> ไม่อยากจี
อ่า
ทำชิ้นหรือได้
แม บ่ได้ตัว
โอเคสุดยอดอหลีบ่เถิดไวเนาะบ่เถิดมุงเนาะ
ถึงจะได้นี้ อืมไว้แหละ
อย่างเทิงคุณกับลาวเบิดบ่เถิดคือทั้งเทิงนี่จะมุงเบิดแม่นบ่
อืม
บ่เถิดมุงเบิดคู่แผ่นอืม
ปวดหัวเลยทีนี่คอยอัพคลิปแบบนี้
อืม
ห้าร้อยละพอลูกแพทย์ของเรา
เออร่อนนั่นก็ได้
ตัดตะเตอร์ให้ไวเดี๋ยวเจ็ดร้อยแล้วโอ้ตัว
อย่าเว้าหน้า
สรุปได้บ่เถิดบ่ตอบบ่น่ะ
ไวเถอะวะหนุ่มบ่
เบาเทิด วันนี้
ยังเดี๋ยวเล็บหนึงเนาะ
ปากคืออ่อนแอใช่ไหม
ขยันมาก
อืม นี่พี่น้องเอ้ย
ได้จากแผ่นแล้ว
ฮะแล้วหลายแผ่นแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปด
เรา
ยับสังกะสีมาพี่ได้บ่บอสได้บัดนี้
บ่บ่
สอง
ไม่ห้านนี่จ้ะบ่บอสไม่ห้านนี่เอาไม่บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บ่เฮียบอสไม่ห้านนี่เอาไม่บ่
เอามาแล้วบอก
ตอกใส่นี่อีกแล้ว
เอามาอันหนึงอ่าพุ่นสาวใบกับเบาลิ
เฮ็ดจะได้บัดนี้
พี่น้องเอ้ย
ฮะ
ผูกหน่อไม้พากันผูกหน่อ
เอาเองบ่
เดี๋ยวนี่เอา
ไม้แล้วพุ่น
เอามาหนึ่งก็รอคนตีก่อนคนตีน้ำประเทศก่อนนั้นวะ
เนาะเอาเหยียบช่องกันก็พอ
มาเถิด ระวังสังกะสีได้บ่เถิดได้ตัวนี้เบิ่งก่อนสิชุกมาพี่ก่อนมาจิบาทเจ้าอืมอึ๊
เดี๋ยวสองก็ได้แล้ว
อ่าเติบอ่าครับเออบอกดิอ่าเสาซื้อมาใช้อันนี้
บ
ซื้อมาแต่ผู้แล้วเซโนผู้
อ่านไทย
อันนั้นได้นะบอกว่าได้นะ
แล้ว บอนเพิ่นขายแล้ว
ฮะ
กับไพ่อันโทรศัพท์อันนั้นน่ะ
บ่แพ้พ่อน้องแผนแล้วอยู่สูง
อ่า
ของแท้ได้เพิ่นว่านะสัญญาณแห้งได้เพิ่นว่านะ
บ่มีแห้งดอกบ่แพ้พ่อน้องแผนเบาบอดแล้วเว้าใส่แต่เบาคำไพ่พี่น้อง
ลองไปคนกู
ไม่
ใส่ยาเพิ่นน่ะบอกกับไผคนโก้
ให้เบาคำไพ่ก็เอาโกไปหนาเงินชื่อใส่ขอแต่น้ำเมียคือเก่าคือเดิมมาแล้ว
มีแต่ เอาไผคนโก้มีแต่โก้ไปน่ะเงินสิชื่อสิใช้ขอแต่นำเมียคือเก่าว่าซั่น
หาเงินบ่เป็นเนาะ
เออ ก็แนวนั้นแล้วบอกกับไผเอ้ยข่อยก็ยัง
หาเงินบ่เป็นคือพอน้องแพะ
ขอนำเมีย
อุ้มใจอยู่ก่อยเดี๋ยวนี้ฮะแต่น้ำเมียขอแต่น้ำเมีย
คือคม คือคมครับเพราะว่า
คักคักคักสุดยอดบัด
ฝนตกมาบัดนี้กับบ่หัวแล้ว มีบุหรี่แล้วข่อยบัดนี้
สุดยอดเนาะว่าเธอเนาะ
อ้าพอน้องแพท
เอ้ย
เอาแบบประชิดแบบระยะเผาคนขนาด
ไวขนาดไหนจวดจ้าดขนาดไหน
พี่น้อง
เพราะว่ามีสังกะสีอันนี้อันตะปูหรือว่าอหยังเมื่อวานนี่เรียบร้อยเลย มุงแต่วานนี่
แล้วแต่ว่านี่บ่แม่นอุปกรณ์ครบนะ
แมน
มันก็สิได้ใต้โคเมื่อแล้วนี่
แล้วแต่คืนนี้นะบอกเธอเฮ็ดกลางคืนอาลีได้
บ่เฮ็ดแล้วมันติ่งตั้ง
คนกำลังอยากได้บ่
บ่ถ้ายังดำเล็กน้อยแล้วย่องให้มันแล้วโดดเด้ถ้าเคยเบิ่งแต่ละเทื่อนี่
อาบน้ำมันนี่
เอาคนตีลงมาให้เบ้าบอสตอกก็นี่ก่อนก็ได้บ่เถอะ
อ้าวลองตอบแล้วก่อน
ดึงมาพี่ไปเลยบัดเจ้าตอกหันแล้วนะ
แล้วตอกแล้วก่อนนี่พี่น้องเมานี้ปลูกแล้วปลูกแล้วบ่
ใช่ครับวัดลงชำนี้แล้ว
มื้อหน้าก็สิเอาผักอันนั้นมามาเด้อมื้ออื่นเด้อ
ลบหยัง
ไปเจ้า
ผักนางเลิศ
มันสิแล้วแล้วนะ
ยังบ่ทันแล้วได้ยังหลายอยู่
ไปพูดในห้องน้ำบ่
เอาโอเคพี่น้อง
ไว้ปลูกแถวนี้แล้วบ่เทิดเอาบ่บ่เทิด
หึ
ผักนางเลิศเอาบ่
เอา
ไว้ใส่แกงหอยเนาะ
อืม
ออมหอยเด้
อ้อมหอยใส่อ้อมอ้อมงูเห่าแสบ
ว้าย
จะเคยอ้อมบ่
เอาบ่สบายผักนางเลิศข่อยสิลกมาให้ เพราะว่ามีอยู่ในเรือนข่อย
หันหน้ามา
ฮะ
อยากกัน เป็นหน้าโป๊กนะค่อยนะเด้
ว้ายว่าบอสอยากถ่ายรูปพ่อแพทย์ป๊าดตัวแดดป่านนี้เอายื่นยื่นไม้ลงให้เบากระไพเลยยืนยืนคอนเลย
เดี๋ยวเพิ่นจัดการ
เบากระไพจัดการป่านนี้อ๋อตัวข่อยก็สิได้ลงบาดนี้แล้วอันนี้ <laughs> เผาคนแห้งแท้นี่
แล้วพอเห็นแล้วเนาะ
เป็นอะไร
มันแดด แดดก็แดดนี่นะพูบอกกับไพทับกล้องไงแน่ใช่บอกกับไพอีกแล้วพี่น้องเอ้ยระยะเผาคนแห้ง
สมไปเพิ่น
ชมแน่มาบอสว่ะ
พอน้องแพทย์ พอน้องแพทย์นี่ สู่แดดบ่ได้
บ่แม่นมันแดดแห้งเลยเขาก็สิหาทางลงก่อน
แม่นยังพ่อน้องแพทย์หากระป้อยคลิปว่านนี่บ่ได้นี่
แม่น
เฮ็ดเพียงจะเฮ็ดแบบนั้น
มัน มันละ
ไอ้เธอหิวเขา
เออ
มันโหดเฮ้ย
คนโหดได้เบาครับเบาเบาลิ
ไอ้เธอ
ยังสองแผ่น
ดังไฟในเขาหิว
อ่าห่มคักแทบบาน
เอาเอาตัวนี้มุงเลยนะ
หลังไพ่แน่วะสบายหิวข้าว
บายไปเจ็ดร้อยแล้วคอยก็ได้เอาแค่เต็มแล้วเราลงมาแล้วไป
โยนโยนไปเจาะบอกค่ะเว้ย
บ่ทันเจ้าบ่ปล่อยก็
จะขึ้นเปลี่ยนเครื่องวะ
บ่
ให้เราขึ้นไปเป็น
เอาเอาครัวเฮานี่โยนโยนไปเจาะบอก
เอาว่าอย่างนี้บาดนี้
ได้ แล้วรีบปล่อยเป็นชั่วโมงแล้วเพิ่นยังเจ็ดร้อยเยอะ
อาจารย์แอดเลยเอ๊ะ
ไม่เฮ็ดอะไรอะโทรศัพท์ยี่ห้อเดียวก็ได้
โอเคพี่น้องพี่น้องสำหรับที่นี่กันหลายนาทีพอสมควรพี่น้องทางบ่าวไทยกับขอตัวที่ไปก่อนพี่น้องเนาะ
แดกเธอว่าแดกแดกอีหยังอะไรเขาเอิ้นว่ากระไพแซกแซกกระไพ
โหดแท้เบาดิ
อะไรก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด
ไปได้พูดได้
อยู่ต่ำพ้นไม้
ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้
ให้เราขึ้นนะแม่เราขึ้นเปลี่ยนเครื่องนะเราให้มุงเชื่อนะ
อพ่อแม่พี่น้องผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง
ข่อย
FC เบิดทุกผู้ทุกคนไว้
สินั่งอยู่นี่
ขอโทษ
พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ๋ยสำหรับ
มื้อนี้ความ
โอ้ไปละ
คลิปนี้
พี่น้อง
โอนโค
ขอตัวไว้
FC ว่าเบารีดผ้า
ข่อยก็ได้
ก่อนพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีเด้อ
เอาไว้ใบบุนุ่งเสื้อบ่แม่นพี่น้องเรานุ่งซำนั้นนะมันโอเคแล้ว เจอนางแบบชุดบิกินี่ให้นั่น
ป๊าดเตอะ น้ำจูดบังไผ
บ่เชื่อ
พี่นางนั่น อ่า
ข่อยยังขึ้นสูงอยู่นี่
เออ มีบางไผ่อยู่ว่าบักกะเซียนมันมักจูดอินบางไผ่ลูกเออกบน่ะ ซื้อบางไผ่
บาง
โอ้ย
ให้คอยจูดนะเด้อมือหนาน่ะ
คือบ่คือบ่หานุ่งเสือแน่เสือใช่เสือเซ็กซี่ลาย
อีแล้วแล้วเนาะมุงก็เดียว
สิแล้วเลยนะไว้ไว้วันเถิดละมุงไว้กินน้ำเย็นบ่เบาลิเดี๋ยวข่อยเย็นให้
เมื่อยเถอะ
เมียนให้เฮ็ดเปียงนะ
เอ้าข่อยเจ้าไปซื้อน้ำก้อนแล้วข่อยสิยินให้
เอาตามพนักงานนะ
โอ้เจ้าจะซอยเมียนให้ค่อยบ่
อาจจะไปสอบเนี่ยขอด ฟังเขานะเขามาขายหัวมือ
แม่นเด้อ
ว่าเฮายัง
ให้ข่อยได้ยินให้แน่
เดี๋ยวเอาอยู่ไปอีก
เพราะว่าเฮ็ดคือเฮาอะ
ให้โอกาสเจ้าเนี่ยเนาะ
ชนยาวเพราะนี่มันสิย่างต่ำเจ็บนะ
ก็บ่ตามแหล้วยังสิกลอยู่มุงก็เดี๋ยวนี้
ซื้อน้ำแข็งสาวพัน
นั่นแหล้วจังหวะน่ะเออ อยู่เขาย่างถ่ายคลิปเฮ็ดอันนั้นสิง่ายเฮาดีกว่า
ซื้อน้ำแข็งสามพัน
น้ำอีกสิบพัน
สามสิบพัน
จัดไปสามสิบไปเฮ็ด
แต่ทางลุ่มนี่เทพื้นดินบอกบะ
ตัว
แม่นแม่น
เทพื้นสิมัง เอาบ่
เงินเหลือสบายซื้อน้ำก้อนมาได้สาม
เทพื้นดินบอก
ดินบล็อก
สองสามก้อนกิน
แล้ว
ว่าเรา
สองพันเด้
เอาดินจีนะห้องดินจีห้อง
เราอยากให้ทีมงานเฮาได้กิน
แม่นค่อยว่าเราดีขึ้นหลายแล้ววันนี้
ดินบอก
เราเบิ่งในเราบ่เคยเว้าหยาบคายใส่ผัวเราจักเทื่อ
แม่น
บ่วัดเปิดเพลงเลยนี่
มาเอาเด้อคือคนบ้านกระเบาปลวงนะเฮ็ดเฮ็ด
กินน้ำบ่เถิด
เฮ็ดเฮือนนะไปเอาขี้ควายอย่าโบกกูนะเอาขี้ควายโบกนะ
อ่าน้ำให้มาเถิดกินนี่กินเดี๋ยว มาค่อยสิรับเสิร์ฟให้ไอ้เถิด
มีให้รถรีโวค่อยบัดนี้นะ
พอทนตกแล้วรถรีโว
โอ้ยสิได้เด้เบาลิ
โควต้าบ่มีป่ะ
กินบ่ว่าได้ทอกทิ่มเบาลิ
รู้อย่างมันกี่ปากเด้
น้ำ
น้ำแข็งเย็นเนาะ
น้ำเย็นเนาะเธอเนาะ
ดึงมาตู้ไม่นะตู้
ยังจะแพ้นะ
ยังสองอยู่นี่ฮะ
อ๋อเบาลิ
ลงมาฮอด
ฮะ
ถึงอายเย็นหอนแฮง
ที่แล้ว ตกหนาดู
ไปจัดได้
นี่
เจ็บนะโอ้ย
เฮ้ย
อยากเอาไม้กับข้าเพื่อนั่งเลยนี่
เดี๋ยวเฮ็ดนะบ่
รุ่นไล่นีแล้วนี่นะ
พี่โง่นะ
ไหว
ยกพอแค่
ชองประมาณหนึ่งก็พอดีอีกสี่เนาะ
ไอรอนเราไม่เห็นมาเนาะเขาบอกเราบอกคอยกระทาตอนนั้นนะ
เขาสั่งอีกสี่เนาะ
แม่นอีกสี่แผ่น
ถ้าไอรอนมานี่
ว่าข่อยกล้าว่าอยากได้มาเฮ็ดทางดินเด้
ชนะแท้ๆกู
โอเค
รุ่นไล่บาบอดหนี
มาเถอะ มาขอกินน้ำล้างบาดนี่โอ้
พี่น้อง
มีหมุดว่ะ
เทพื้นแล้วคือสิ
เดี๋ยวนี้เอาให้หมดเลย
ไอ้เถิดดังไฟหน่อยเฮ้ย
จะไว้
จะจะกินหยัง
ให้บอเทิดเราอันมุงนี่ก่อน
ไม่รู้ว่าจะกินอะไร
น้ำแข็ง
คือดีขึ้นแท้
เบื่อ
มันแข็งกว่าหรอวะธรรมดาตัวฮอตนะ
อย่าเฮ็ดแต่ยากนะสังกะสีอยู่เพิ่น
ตัวฮอตปักจอยกับมันตะลุงแน่บัดนี่
เอา
มันสิเป็น
อี
สำลีมา
เฮ็ดหยัง
สันเคลง
ปั่นก็ไม่หาย
เฮาบ่ได้ขึ้น
นะของน้องแฝดคอยเฮ็ดนี่เจ้ามีแห้งยาวเด้
ฮ่าย
เป็นไปได้นะจะมีแห้งยาว
เฮ็ดแบบใดบ่ไฟ
มีแห้งมีแห้งยาวแล้วข่อยเอาตักมาถอกทะรถของเจ้ารถ
หัวได้บ่
มีแห้งยาวเจ้า
ก่อนได้เย็นได้บ่ไฟ
ๆอืม
กูฮอดสงกรานต์
เออ
ข่อยถ่ายเอาบ่
คัดตอกไม่ใช่เราแป้นมาปูนี่ โอ้ยชุดยอด
เห็นห่านบ่
นอนเว้นบ่
เออ
ว่าดอก
คอยกระเบิ้งกันนะอีอีแล้วนะอี
ทางนั้นบ่ ทางนั้นบ่
อีใส่ผมบอ
ไปเราไปครัวนั่งดินนั่งหยัง
อันไปผ่านทางอยู่เส้นพี่น้อง
ไม่ได้พัก
เจ้าใส่ใบทางนั้นยังมีผู้ชาย
มื้อนี้ให้ได้ให้ชูเท่ๆอันนี้กันมานะครับอันน้ำสร้าง
ยังไง
แม่นเทนี่ก็น้ำสร้าง
มืออย่างเท่นี่น้อยหนึงเนาะ
แม่น
เป็นช่างเองนี่แหล้วทีมงานแถวคน
ช่วยกันนี่แหล้วทีมงานเรา
คนลุย
ไอ้ายพวกอยู่ดีๆบ่มี
ผู้ใดที่เป็น
สร้างสร้าง
ไฟสูบยาบ่
เป็นมวยเนี่ยกัน
กับตกงานแล้วนะ
บ่
ฮะ
ขอถามแน่
บ่โอ้สร้างกับตกงาน
โดย
พอเราเพชรบ่ได้สูบยาบ่
ได้ปะ
บ่
และไอ้ายหัวโลนเด้
บ่บ่มีไผสูบ
หัวละ
และไอ้ายนี่เด้
แห้งบ่โลดนี่
หัวละกูบ่ได้โหลด
และอยากให้คอยสูบเพื่อนะรู้จักว่าไพ่ได้สูบยา
ป้าแต่ห่มให้บัดนี้พอลูกแพทย์
คักบ่
เอ้ยมันห่มเนาะ
อ๋อ
ให้ไอ้เทิดมุ้งอยู่ทางเฮากัน
ในเตียง
มือนั่นนะค่อยข้อน้ำอายแล้วเราให้ยาสูบ
อีกจักสองอันคือเฮือนว่าสิงเนาะ
เขาอยู่ที่น้ำอายนะสูบยากับเขาอันนั้นใกล้เฮือนชายแมนนะ
นั่งอยู่ ครับ
เดี๋ยวก่อน
เฮือนคุณล่ะ
โอเคปะ ห้องนอนพื้นหรือปะ
จักหน่อยแต่เพิ่นง่ายจะมานอนพี่มันคัก
คักเด้เอานี่ไปพุ่นไอ้เทือนครัวอยู่พุ่นแล้วมานั่งอยู่หน้าบ้านบัด
เจ็ดสี่ยังหามันฮ้อนบ่
เอาเตียงเข้าหน้าบ้านนี่ก็โอ้ยนั่งเย็นเลยของไผฮักค่อยวะ
คักแล้วบ่บ่เท่านั้นแหละครับ
บนหน้าบ้านกันนี่นั่งมองนี่มองบาบอดตัวหน้าบาบอดนี่คักเอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ยืดยาวพอสมควรเนาะก็ผมมีหยังหลายก็ระหว่างเฮ็ดอ่ามุงเบาเทิดพี่น้องเอ้ยขึ้นมุงเองเนาะก็ได้ซอยกันแต่ว่ามุงนะให้เรามุงก็ได้จะยืนสังกะสีทีมงานก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ห้ำห้ำห้ำ
FC บัดสุขุสุขคนสบายดีและสวัสดี
ห้ำบ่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 